นักการเมืองที่โกงแต่มีการช่วยเหลือประชาชนงานกินเลี้ยงงานบุญงานบวชการฝากงานน้ำท่วมอุทกภัยอัดเต็มที่แล้วก็ไปโกงมา ส่วนนักการเมืองอีกคน ไม่โกงอะไรเลยเพราะว่าทำตามระบอบของรัฐสภาทุกอย่าง เวลาน้ำท่วมเวลามีงานกินเลี้ยงงานบุญงานบวชก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินตรงไหนที่จะไปช่วยเหลือได้ ประชาชนเลือกนักการเมืองแบบไหนมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอ ภูมิใจเสนอสลัดเน่าเล่าข่าวบายลุงศักดิ์วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความย้อนแย้งของการเมืองไทยนักการเมืองโกงแต่แจกนักการเมือง ไม่โกงแต่ไม่สามารถเอาอะไรไปแจกได้ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเราจะต้องให้มีการเลือกตั้งโดยที่มีนักการเมืองที่โปร่งใสไม่แจกเงินไม่ซื้อเสียงเพื่อจะเอาคนดีไปบริหารบ้านเมืองถ้าเกิดเอานักการเมืองที่แจกเงินแล้วก็ซื้อเสียงพวกนี้มันก็จะเข้าไปกอบโกยโกงกินเงิน ทองของภาษีของประชาชนแล้วก็เกิดการคอร์รัปชันครั้งยิ่งใหญ่ แล้วเรื่องราวตรงนี้ประชาชนกำลังจะเลือกใครเคยได้ยินคำนี้ไหม โกงแต่แบ่ง หรือถึงแม้ว่าจะโกงแต่ก็ทำงานเก่ง คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงความคิดคนไทยไม่ใช่น้อยในฤดูการเลือกตั้งแต่คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนี้ เรากำลังยอมรับอะไรอยู่ผลกระทบ ของมันคืออะไรมากมายแค่ไหน อันดับแรกเลยสาเหตุที่คนไทยเลือกนักการเมืองโกงเป็นเพราะระบบอุปถัมภ์ที่ฝังลึกในชนบทของไทย มันยังมีบทบาทการอุปถัมภ์ที่สำคัญ นักการเมืองทุกคนพวกบ้านใหญ่จะถูกขนานนามว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พร้อมช่วยเหลือชุมชนโดยผ่านโครงการพื้นฐานเช่นถนนโรงเรียนหรือการแจกของช่วยเหลือในเวลาจำเป็นผู้คนเหล่านั้นก็จึงเลือกนักการเมืองคนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมีคนคอยดูแลทั้งๆ ทที่รู้ว่าพวกเขาเหล่านี้โกงความยากจนและความต้องการอย่างเร่งด่วนความยากจนทำให้คนจำนวนมากยอมรับการซื้อเสียงเพราะสำหรับเขามันคือรายได้ที่สำคัญเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตพยุงชีวิตในระยะสั้นลองนึกดูถ้าคุณยากจนไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวแต่ช่วงเวลาเลือกตั้งมีคนให้เงินคุณคุณจะปฏิเสธไหมการขาดความเชื่อมั่นในระบบการเมืองอีกหนึ่งสาเหตุที่คนไทยหลายคน มีความเชื่อมั่นว่านักการเมืองทุกคนไม่ว่าใครก็โกงเหมือนกันเรื่องนี้อยู่ในความคิดของคนไทยจำนวนไม่น้อย ไม่มีนักการเมืองที่ดีจริงๆมีแต่โกงแล้วไม่แบ่ง หรือไม่ก็โกงแล้วแบ่งบ้าง และเมื่อประชาชนคิดแบบนี้ความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งเลือนลาง การตลาดและการเมืองที่ทรงพลัง นักการเมืองที่โกงมักสร้างภาพลักษณ์สื่อสารให้รู้สึกว่าเขานี่แหละคือผู้เสียสละผู้ยิ่งใหญ่ เราได้เห็นภาพการแจกของในชุมชน การพูดคุยกับประชาชนที่ดูจริงใจ แต่ทั้งหมดนั้นอาจเป็นการแสดงที่ดูจริงใจเพื่อปิดบังความจริงที่อยู่เบื้องหลัง ผลกระทบจากการเลือกนักการเมืองโกง การพัฒนาที่ยั่งยืนจะถูกทำลาย โครงการที่ถูกผลักดันโดยนักการเมืองโกง จะเน้นโครงการที่สร้างปุ๊บและประชาชนเห็นผลได้ทันที เช่นถนนที่พังในปีเดียว เพราะงบการเงินถูกโกงไปส่วนใหญ่ ในระยะยาวถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่การพัฒนา แต่มันคือการหยุดอนาคตของชุมชน ความเหลื่อมล้ำที่ยังคงอยู่ การใช้งบประมาณอย่างผิดวัตถุประสงค์ มันทำให้การเหลื่อมล้ำไม่ได้ถูกแก้ไข คนจนยังจนเหมือนเดิม ในขณะที่คนรวยกลับร่ำรวยเพิ่มขึ้น จากการได้สัมปทานหรือโครงการที่เอื้อประโยชน์ตัวเอง การเสื่อมศรัทธาในระบบการเมือง เมื่อประชาชนเห็นว่านักการเมืองทุกคนเข้ามาก็โกงเหมือนกัน ทำให้ความศรัทธาต่อระบบการเมืองของประชาชนมันลดลงลดลง เราจึงเห็นคำพูดที่ว่าเลือกไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่นั่นแหละคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เพราะการยอมรับสิ่งนี้เท่ากับเรายอมแพ้กับระบบที่มันผิดปกติมาตั้งแต่ต้น ทางแก้ไขก็คือการสร้างความเข้าใจในบทบาทของนักการเมืองที่แท้จริง เราต้องเริ่มจากการให้ความรู้ นักการเมืองที่ดีไม่ใช่คนที่คอยแจกของ แต่คือคนที่สร้างโครงการที่ดีให้กับประเทศ การพัฒนาที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการสร้างความเข้าใจในบทบาทของพวกเขา และหน้าที่ของพวกเราในการตรวจสอบ การปรับระบบตรวจสอบและลงโทษ การลงโทษนักการเมืองโกงมันต้องเด็ดขาด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ก็คือปล่อยให้ขาดอายุความ แล้วให้พวกเขาได้มีโอกาสหลบหนีไป การตรวจสอบต้องโปร่งใสและเข้มแข็งเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าคนที่ทำผิดต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันตรงกันข้าม เพราะทุกวันนี้เราเลือกคนโกงย้อนกลับเข้าไปแล้วใครมันจะแก้ไขกฎหมายข้อนี้เพื่อให้มาปราบตัวพวกเขาเอง การสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่เอาผลประโยชน์ระยะสั้น ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลา แต่สิ่งนี้มันคืออนาคตของเราและลูกหลานของเรา อย่ายอมแพ้ต่อระบบที่ผิด เราต้องร่วมกันสรรสร้างเลือกนักการเมืองที่ดีและระบบตรวจสอบที่โปร่งใส เพื่อให้ประเทศนี้มีอนาคตที่ดีกว่าเดิม นักการเมืองที่โกง อาจช่วยคุณในวันนี้ แต่พวกเขาทำลายอนาคตของคุณและลูกหลาน อย่าปล่อยให้การเมืองผิดพลาดซ้ำรอยเดิม เลือกอย่างฉลาด เลือกอนาคตที่ดีกว่า เพราะพวกเรามีสิทธิ์เปลี่ยนแปลง ถ้าเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ อนาคตอยู่ในมือคุณ เลือกอย่างฉลาดเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง พรรคการเมืองในดวงใจของคุณคือพรรคไหน แล้วดูซิว่าเขา เป็นบ้านใหญ่มีการโกงหรือเปล่า หรือเขาไม่ใช่บ้านใหญ่ไม่มีการโกง แต่ไม่มีเงินจะไปแจก เราจะเลือกแบบไหนอยู่ที่พวกคุณนะครับ แต่สำหรับลุงศักดิ์แล้ว พวกเราที่มีหัวใจสีส้ม เราเลือกพรรคอะไรทุกคน รู้ดีนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ มาชมไลฟ์สดของช่องเราทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่ก็อยู่ในระยะเวลานั้นแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์แล้วเราจะมีการ ต่อยอดพัฒนาความคิดศักยภาพของประชาชนไปด้วยกันนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่าไอ้พวกนักการเมืองโกงทั้งหลาย